เคาะลูกหนังครับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United ศึกฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับผมศึกฟุตบอลที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับจากเหล่ากุนซือแล้วก็นักเตะชั้นนำระดับโลกหลายๆคนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าศึกฟุตบอลในครั้งนี้นะครับเป็นการงอกโปรแกรมที่ทำให้นักเตะหลายๆคนอาจจะไม่ได้พักแข้งระหว่างซีซั่นนั่นเองนะครับล่าสุดในศึกฟุตบอลรายการนี้ก็ได้มีการจัดจัดการแข่งขันรูปแบบใหม่นะครับหลังจากที่ทุกๆปีนั้นก็จะเอาแชมป์นะครับผมของทวีปต่างๆนั้นมาโคจรเจอกันนะครับผมแล้วก็เตะกันในช่วงปลายปีแต่ครั้งนี้นั้นมีการจัดรูปแบบใหม่นะครับให้แข่งคล้ายๆกับฟุตบอลโลกนะครับผมซึ่งก็จะโม่แข่งกันในระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมมิถุนายนถึงสิบห้ากรกฎาคมปีหน้าสิบสามกรกฎาคมครับขออภัยปีหน้านั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันรูปแบบใหม่นะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้มีการจับสลากแบ่งสายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมไหนโคจรมาเจอกันบ้างและมีกลุ่มไหนที่ดูน่าสนใจนะครับโดยที่กลุ่ม A นะครับประกอบไปด้วยพัลไมรัสนะครับผมทีมจากบราซิลปอร์โตทีมจากโปรตุเกสนะครับอัลอาลีจากอียิปต์แล้วก็อินเตอร์ไมอามี่ไมอามี่ทีมจากสหรัฐอเมริกานะครับกลุ่มนี้ก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับกลุ่ม B นะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจากฝรั่งเศสเจอมีแอตเลติโกมาดริดจากสเปนนะครับโบตาโฟโกนะครับจากบราซิลแล้วก็ซีแอตเทิลซันเดอร์นะครับผมจากสหรัฐอเมริกากลุ่มนี้ทีมจากยุโรปสองทีมก็มาเจอกันนะครับนั่นก็คือเปแอสเชกับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับกลุ่ม C นะครับผมบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันนะครับผมโอ๊กแลนด์ซิตี้ เอฟ ซี จากนิวซีแลนด์โบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินาแล้วก็เบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับผมซึ่งกลุ่มนี้บาเยิร์นมิวนิกก็จะได้เจอกับทีมชั้นนำอย่างโบคาจูเนียร์ก็น่าดูเหมือนกันนะครับกลุ่ม D นะครับผมฟลาเมงโกจากบราซิลนะครับ เอสเปรันสปอร์ติสเดอตูนิสนะครับผมจากตูนิเซียเชลซีจากอังกฤษแล้วก็คลับเลออนจากเม็กซิโกนะครับกลุ่มนี้ก็ดูเหมือนว่าเชลซีจะงานสบายๆแต่ก็อย่าประมาทฟลาเมงโกจากบราซิลเด็ดขาดนะครับกลุ่ม E นะครับริเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินาอุริวะเรดไดมอนด์จากญี่ปุ่นโลเตโลเตเลนะครับผมจากเม็กซิโกแล้วก็อินเตอร์มิลานจากอิตาลีนะครับอินเตอร์ก็ได้มาอยู่กลุ่มเดียวกับริเวอร์เพลทคู่นี้ก็น่าดูเหมือนกันสำหรับกลุ่ม E นะครับกลุ่ม E กลุ่ม F นะครับผมฟูมิเนเซ่จากบราซิลนะครับผมโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จากเยอรมันอุนซาน เอช ดี นะครับผมจากเกาหลีใต้แล้วก็มาเมโลดีซันดาว เอฟ ซี นะครับผมจากแอฟริกาใต้นะครับผมกลุ่มนี้ก็น่าจะไม่คุ้นชื่ออย่างทีมจากแอฟริกาใต้นะครับผมอย่างมาเมโลดีซันดาว เอฟ ซี นะครับผมก็ถือว่าเป็นความโชคดีของนักของทีมนี้ด้วยครับที่จะได้เจอกับทีมชั้นนำอย่างฟูมิเนเซ่ก็ดีหรือว่าโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ก็ดีนะครับกลุ่ม G นะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้จากประเทศอังกฤษนะครับผมวีดาว เอ ซี จากโมร็อกโกอัลไอจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ยูเวนตุสจากอิตาลีนะครับก็ดูเหมือนว่ากลุ่มนี้ซิตี้นั้นก็เหมือนจะงานสบายๆนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่านักเตะจะเต็มที่ขนาดไหนนะครับส่วนกลุ่ม H นะครับผมกลุ่มสุดท้ายก็จะประกอบไปด้วยเรอัล มาดริดนะครับผมแชมป์ยุโรปล่าสุดนะครับผมอัลฮิลาลนะครับผมจากซาอุดิอาระเบียปาชูก้านะครับผมจากเม็กซิโกแล้วก็เรดบูลซาลซ์บวกจากออสเตรียนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทั้งแปดกลุ่มนะครับผมของสโมสรที่ มีค่าสัมประสิทธิ์แล้วก็เป็นแชมป์ของแต่ละทวีปนะครับผมแต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีการเขาเรียกว่าคัดเลือกมาตั้งแต่ปีไหนนะครับผมก็มาเจอโคจรจะมาเจอกันในในศึกฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในครั้งนี้นะครับแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแฟนฟุตบอลอย่างเราๆนั้นค่อนข้างจะคุ้มค่าที่จะได้ดูทีมเหล่านี้โคจรมาเจอกันที่ต้องบอกว่านานทีปีหนจะได้เห็นนั่นเองนะครับโดยเกมแรกนะครับผมจะเป็นการเจอกันระหว่างอัลอาลีจากอียิปต์พบกับอินเตอร์ไมอามี่ในวันจากสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบห้า มิถุนายนปีหน้านั่นเองนะครับดังนั้นศึกนี้ฟุตบอลนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อนะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่าสนุกอย่างแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเรานะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ